สวัสดีค่ะ พาไปชมรีสอร์ทติดแก่งเล่นน้ำนะคะ อันนี้วิ่งตรงมาเลยนะคะ ทางไปขุนด่านนะคะ จากสาริกานางรองเห็นป้ายรีสอร์ทเยอะๆตรงนี้นะคะ เป็นทางเข้าแก่งสามชั้นนะคะ ทางเข้ามานะคะจะมีตลาดนัดด้วยนะคะ ระหว่างเดินทางตลอดสายจะมีรีสอร์ทตลอดข้างทางจนถึงหน้ารีสอร์ทที่นกจะพาไปชมเลยนะคะ จากทางแยกสาริกานางรองมาแค่ สามร้อย เมตรนะคะ จะถึงรีสอร์ทเลยค่ะ นี่มีเพื่อนบ้านมีรีสอร์ทเยอะแยะเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือรีสอร์ทที่นกจะมารีวิวทำการขายสำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเดิมนะคะมาดามกรีนและเพจที่ดินราคาถูก by แม่นกนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเป็นจุดเล่นน้ำนะคะของแก่งสามชั้นที่เข้ามาจากถนน สาริกานางรองเข้ามาเพียงเท่าไหร่นะคะ สามร้อย เมตรจะเห็นรีสอร์ทนะคะรีสอร์ทจะติดลำธารแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ลูกค้าคะน้ำไหลใสเย็นวันนี้ ขนาดวันนี้ที่นกมาวันนี้นะคือวันพฤหัสบดีก็ยังจะมีนักท่องเที่ยวมีลูกค้าเข้ามาเที่ยวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน่ะลูกค้าเข้ามาตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวมีรายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตามมาจ้า
นี่นะคะ ที่จะอยู่หลังต้นไม้ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ แล้วก็ยิงยาว ยิงยาวไปนู่นเลยค่ะนะคะ นู่นนะคะ ตรงนู้นเลยนะคะ นู่นนะคะ ตรงทางสามแยกเลยนะคะ ตรงรีสอร์ทอยู่ข้างในได้ยินเสียงน้ำแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ นี่จะอยู่ตรงข้ามกับจุดเล่นน้ำแบบนี้เลยนะคะ ก่อนไปดูข้างในรีสอร์ทจะนกพาเข้ามาดูน้ำก่อนนะคะ นี่เป็นจุดเล่นน้ำแบบนี้เลยอืมโอ้วันนี้น้ำ น้ำไหลเย็น น้ำใสไหลเย็นเลยค่ะ นะคะ เป็นจุดเล่นน้ำแบบนี้นะคะ ลูกค้าคะ
สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่พระรีสอร์ทก็เล่นน้ำฟรีนะคะ เก็บผลไม้ได้ฟรีนะคะ ที่รีสอร์ทตรงนู้นนะคะ นี่สุดเขตตรงนี้ติดถนนสองด้านนะคะ ติดถนนสองด้านเลยจ้ะ เราไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะตอนนี้นกเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวิวเขานะคะ เป็นรีสอร์ทเพื่อนบ้าน ระหว่างทางเข้ามาเนี่ย เป็นรีสอร์ท มีชื่อเสียงเยอะแยะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ยังจะมีลูกค้านักท่องเที่ยวเข้าเดินสายเข้ามาเที่ยวอยู่กันเรื่อยๆนะคะ มีลูกค้าประจำเลยนะคะที่นี่นะคะ ข้างในก็จะมีสวนผลไม้นะคะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ รีสอร์ทอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นบ้านเป็นหลังหลังหลังเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแท้งกับเก็บน้ำ โหเข้ามาข้างในรีสอร์ทแล้วรู้สึกเย็นนะคะ เพราะว่า ต้นไม้เยอะค่ะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพากันมาดู แล้วก็ยาวเข้าไปข้างใน ข้างในนี้เลย โอ้ สวยมากค่ะ สวยมาก โอ้ย เย็นจังเลย จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดจักจั่นเลยร้องประมาณนี้นะคะ ลูกค้าคะ เจ้าของเหมาขายเลยค่ะ ยี่สิบแปด ล้านนะคะ โฉนดครุฑแดงรวมโอนด้วยนะคะ อยู่สาริกาค่ะ อยู่ใกล้กับเขื่อนขุนด่าน อยู่ตรงน้ำ เอ่อ ที่เล่นน้ำตกแก่นสามชั้นเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารีสอร์ทขนาดเล็กนะคะ ขนาดสี่ไร่นะคะ พื้นที่มีผลไม้ด้วยนะคะ วิวเขาติดน้ำตกนะคะ เอ่อ ติด แก่นเล่นน้ำค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นกจะพาเข้าไปดูภายในห้องพักกันนะคะ ภายในรีสอร์ทจะมีต้นไม้น้อยใหญ่ร่มรื่นนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เป็นผลไม้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ ส้มโอลูกใหญ่ๆนะคะ ทุเรียนนะคะ มะยมชิด นะ มะม่วง อีกหลายชนิดเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นจริงๆค่ะนะคะ รีสอร์ทนะคะ แปดหลัง สิบเอ็ดห้องนะคะ นะคะเราจะพาไปดูภายข้างในกันนะ อันนี้หน้ารีสอร์ท เอ่อ เขาก็จะทำหน้าห้องพักนะคะ ทำเป็นโต๊ะนั่งสบายๆกว้างๆเลยค่ะ เป็นรีสอร์ทที่ลงเสาเข็มโครงสร้างสร้างอย่างดีนะคะ เป็นรีสอร์ทที่มาตรฐานนะคะ สามารถ ใช้ต่อได้อีกยาวไกลเลยค่ะ มีทีวีนะคะ มีแอร์นะคะ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำนมอุ่น ตู้เย็นนะคะ โต๊ะไม้อย่างดีค่ะ ห้องกว้างขวางมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าค่ะ แวะมาเที่ยวก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากซื้อนะคะ นกการันตีเลยค่ะว่าร่มเย็นห้องกว้างขวางนะคะ ในระเบียงหน้าห้องก็
โอเคค่ะลูกค้าคะเป็นยังไงบ้างคะชนกพาดูรอบๆนะคะ
กว้างมากเลยค่ะ
ที่แปลงนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ไร่สองงานแปดสิบกว่าตารางวานะคะ ลูกค้าคะแล้วที่สำคัญนะคะที่ตรงเนี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าแน่นๆเลยนะคะ มีทั้งหมดนะคะเจ็ดหลังสิบเอ็ดห้องนะคะ มีเป็นห้องแบบเป็นห้องแฝดนะคะ ห้องแฝดสามหลังนะคะ แล้วก็บ้านพักแต่ละหลังเนี่ยมีมีห้า ห้าหลังนะคะ พักได้สองคนสามหลัง พักได้สามคนนะคะห้าหลังแล้วก็บ้านหลังใหญ่เป็นบ้านแฝดเนี่ยพักได้แปดถึงสิบสองคนเลยนะคะ ลูกค้าต่ออาทิตย์เนี่ย รับเงินหลายหมื่นเลยค่ะนะคะ ต่อคืนนึงอ่ะสองหมื่นอัพนะคะ แล้วคิดดูอ่ะ เอออาทิตย์หนึ่งมีกี่คืนนะคะ ลูกค้าคะรีบติดต่อมาดามกรีนด่วนนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สามค่ะก่อนจากกันวันนี้ต้องฝากช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวยและเพจที่ดินราคาถูกแบรนด์แม่นกนะคะ ตรงนี้อยู่พิกัดนะคะ ตรงสาริกานะคะนครนายกนะคะ จากถนนหลักสาริกานางรองเข้ามาเพียงแค่สามร้อยเมตรนะคะ เป็นทางที่เข้าเอ่อเที่ยวแก่งสามชั้นนะคะ รีสอร์ทติดหน้า ที่เล่นน้ำแก่งสามชั้นนะคะ ลูกค้าคะอย่าลืมนะคะ เทศกาลน้องบอกเลยว่าไม่มีที่พักที่จอดรถไม่มี เพราะฉะนั้นอยากมาเที่ยวตรงนี้ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจต่อยอดได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญผลไม้เยอะแยะเต็มสวนเลยนะคะ ที่นี่ก็ทำโปรโมชั่น ผลไม้ไม่ขายนะคะ ใครเข้ามาพักเนี่ยฟรีไปเลยค่ะ เก็บฟรีได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ